แพท ณปภา ควงโอ๊ต ปราโมทย์เผยสาเหตุรักก็อตจางเพราะหมดแพชชั่น ภายหลังจากนักแสดงและพิธีกรสาวอารมณ์ดีแพท ณปภาออกมาเผยว่าขอลดสถานะกับหนุ่มคนสนิทอย่างก็อตว่าตนเป็นฝ่ายตัดสินใจบอกอีกฝ่ายตรงๆว่าขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน พร้อมให้เหตุผลไปว่าอยากโฟกัสกับการดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนให้ดีที่สุด และต่อมาฝ่ายหนุ่มก็อตก็ได้ลงภาพใน ไอ จี เป็นภาพของแพทที่เจ้าตัวนั้นเก็บไว้บนรถ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นไว้อย่างหวานซึ้งว่า You are my inspiration คุณเป็นแรงบันดาลใจของผม บ่งบอกว่ายังไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ และล่าสุดแพท ณปภาก็ได้ควงคู่จิ้นอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ไปเปิดใจถึงสาเหตุความรักร้างๆในรายการแฉ สรุปโดยรวมได้ว่า ยอมรับว่าถอยห่างลดสถานะแล้วจริงๆ สาเหตุนั้นเป็นเพราะแพทรู้สึกว่าไม่แฟร์กับอีกฝ่าย เหตุอยู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่าไม่อยากมีโมเมนต์หวานๆอะไรแล้ว อยู่ๆในหัวก็มีแค่วันนี้ลูกกินอะไรหรือยัง คุณแม่ที่ป่วยอยู่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สหรือเปล่า ต่อจากนั้นก็คิดเรื่องงานวนไป จนไม่มีเวลาว่างไปคิดถึงโมเมนต์หวานๆเลย และมันก็จางความสนใจและความสำคัญลงไป จนรู้สึกไม่แฟร์เลยคุยกันตรงๆ นอกจากนี้ทางแพทก็ยังได้แซวคู่จิ้นอย่างโอ๊ต ปราโมทย์ด้วยว่า ตอนนี้เข้าใจโอ๊ตแล้ว เพราะตอนที่อีกฝ่ายเกิดเรื่องนั้น ก็เอามาแซวว่าหมดแพชชั่นมันมีจริงๆหรือ แต่ตอนนี้ตนรู้แล้วว่ามีจริงๆ อาการหมดแพชชั่นมันก็เป็นแบบนี้เอง ขอบคุณข้อมูลจากรายการแฉ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ